อะไรเนี่ยทำง่ายอย่างนี้ เดี๋ยวดูช้อยกัน
อยากได้คนด้วยอ่ะ คนอะไรอ๋อ คุณที่เป็นเล่นจะเป็นตากล้อง บอกว่าอยากได้มุมนี้ นี่ใส่ไม่ได้ ถ้าคนแรก
เพลงนี้เหรอ อันนี้สุดท้ายแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ใจดีค่ะแจกเยอะ
3 2 1
Choice แรกนะคะยืนยันนะคะ choice ที่2ลุกขึ้นมาซะ choice ที่3ไปด้วยกันนะ ลุกขึ้นมาซะไปด้วยกันนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลานะคะอันนี้คือ ยืนยันเปลี่ยนไม่ได้นะคะ อันนี้ ลุกขึ้นมาซะอันนั้น ไปด้วยกันนะพี่นัทเฉลย
ทางเดินของหัวใจ ทางเดินของรักของรัก
เพลงแรกนะคะ The Way to Your Heart เพลงที่ 2 The Way You Look at Me เพลงที่3 My Heart Will Go On มุกนะคะเริ่มได้10ไม่มุกเหรอคะ พี่ไม่เคลื่อนพลกันหน่อยเหรอ หมายถึงว่า The Way to Your Heart นะคะ The Way You Look at Me แล้วก็ My Heart Will Go On
เลยดีฮะ
ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่แน่ ไม่ยากๆหน่อย ไม่ยากๆไม่หลอกหลอกไม่หลอกหลอกนิดนึง ไม่ได้ยิน
ช้อยแรกนะคะ พูดอีกที ช้อยที่สองพูดตรงๆช้อยที่สามอยากได้ยินว่ารักกัน ของคริสติน่าอากีล่า พูดตรงๆแล้วก็เพลงอยากได้ยินว่ารักกัน
พูดอีกทีครับ อ่า
เอายากๆพี่นัท
อะไรเนี่ย
ยาก
มาสองรอบหมดแน่
พี่นัทอย่าดูถูก FC สิ
เริ่มแล้วหรือเปล่า
ยากมันหัว
ตกรอบหมดศิลปินตกคนแรกใบไม่ได้
ศิลปินได้ไม่ดีตกคนแรก
ใบไม่ได้เลยตกคนแรก
ข้างหลังไม่ดี
เพลงแรกนะคะจุดอ่อนของฉันอยู่ เพลงที่สองใจกลางความเจ็บปวดเพลงที่สามใจของฉันเป็นของเธอ จุดอ่อนของฉันอยู่ที่หัวใจนะคะใจกลางความเจ็บปวดใจของฉันเป็นของเธอ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาค่ะ จุดอ่อน ใจกลาง
ใจกลางความเจ็บปวด
เกดมาคนแรก
เพลงแรกนะคะ choice ที่หนึ่งได้ยินไหม choice ที่สอง Listen นะคะของ Beyonce ฟังจากอินเตอร์ choice ที่สามเสียงที่ไม่ได้ยิน 10ได้ยินไหม Listen เสียงที่ไม่ได้ยิน10 9 8 7 6 5 4 3 3 2 1 0ได้ยินไหม ร่างนั้นเสียงที่ไม่ได้ยินพี่นัทเฉลย
ได้ยินไหม
ตกหมด
ง่ายไปอ่ะ
โอ้ยยากไปยากไป ยากเลย
ใจซื่อตรง
เลิกมันคงนะบอย
ขอบคุณค่ะ
เฉลยแล้วไม่เคยไปเลย
อันนี้ทำได้ดูเฉยๆนะคะไม่มีอะไรศิลปินใจดี
ทำไม่เจอ